สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาพบกับช่องพาไปมั่ว Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ช่องพาไปมั่ว Channel นะครับมีสาระ เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการดูดน้ำมันนะครับอ่าให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับวันนี้เราลองมาสาธิตดูนะครับอุปกรณ์ของเราก็คือเราจะมีปกตินะครับเราก็จะมีสายยางหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็จะมี ขวดนะครับเพื่อเอาไว้รองรับน้ำมันนะครับปกตินะครับก็คือเวลาที่เราจะทำเนี่ยเราก็จะใช้สายเนี่ยสายยางเนี่ยนะครับจุ่มลงไปในถังน้ำมัน นะครับแล้วก็ทำการเป่าถังน้ำมันเพื่อให้น้ำมันเนี่ยออกมาใช่ไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองให้เป่าดูนะครับให้พรีเซนเตอร์เราเป่าดูนะครับ นี่คือวิธีเก่านะครับ อ่านี่คือวิธีเก่านะครับคือคืออย่างนี้นะครับแล้วน้ำมันเนี่ยก็จะออกลงมาใส่ขวดตรงนี้นะครับแต่เรามีอีกหนึ่งวิธีเล็กๆนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อวิธี ทำทำอย่างไรนะครับครับวิธีของเรานะครับก็คือเราจะใช้มือเนี่ยนะครับปิดด้านบนหัวขวดไว้นะครับแล้วก็เอามืออีกด้านหนึ่งด้านนี้นะครับบีบขวดนะครับอ่าลองเลยครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับน้ำมันก็จะไหลออกมาแล้วนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป่าเลยนะครับนี่เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับในการดูดน้ำมันนะครับจากถังโอเคครับวันนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าบุญรักษาสวัสดีครับ